ความมันคือยิ่งเวลาผ่านไป แม้ว่าจะจบยุค Renaissance ไปแล้ว คนออกแบบอ่ะก็จะยิ่งเพิ่มความเวอร์ ความรัดกุมของ Star Fort เข้าไปเรื่อยๆ คือจะเอาให้การออกแบบอะ perfect ที่สุดที่เป็นไปได้ เอาให้แบบศัตรูไม่มีวันบุกเข้ามาได้เลย อย่างอันเนี้ยหรือว่าอันเนี้ยที่ออกแบบโดยเซบาสเตียนโวบังก็คือเวอร์มาก มีแฉกดาวหลายแฉกซ้อนกันหลายชั้น โวบังอ่ะมีความสำคัญมากในพัฒนาการของ Star Fort เนื่องจากเขาอ่ะเป็นคนที่เพิ่มความเป็นระบบและความอลังการเข้าไปในการออกแบบป้อมปราการลักษณะนี้ แล้วก็เป็นคนออกแบบป้อมปราการเป็นร้อยแห่งทั่วฝรั่งเศส จนกลายเป็นการยกระดับมาตรฐานการออกแบบทั่วยุโรป หรือว่าอย่าง Star Fort อันเนี้ยซึ่งคือ Almeida Fortress ในโปรตุเกสที่สร้างในศตวรรษที่ สิบเจ็ด ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ซับซ้อนมาก Star Fort อันเนี้ยมีแฉกดาวถึง สิบสอง แฉกที่เรียงรายกันเป็นชั้นๆ เรียกว่ายิงข้าศึกกันมัน แถมยังเต็มไปด้วยสนามเพลาะห้องใต้ดิน เส้นทางลับ ไปดูกันแบบเต็มๆได้ที่ Noble YouTube Channel